นาทีสะพรึง ฝูงนกหลายร้อยตัวร่วงลงจากฟ้ากระแทกพื้นตายเกลื่อนถนน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตำรวจเขตอันวาโล โอเบรกอน ในเมืองชิวาวา ทางภาคเหนือของเม็กซิโก ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เมื่อฝูงนกหลายร้อยตัวตกลงมาจากท้องฟ้า ทิ้งศพเกลื่อนพื้นถนน โดยคลิปวิดีโอซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นภาพเหตุการณ์ ขณะที่ฝูงนกแบล็คเบิร์ดหัวเหลืองจำนวนหลายร้อยตัว ตกลงใส่บ้าน ทางเท้า และพื้นถนน แม้บางส่วนจะบินกลับขึ้นไป แต่ก็มีจำนวนมากนอนตายเกลื่อนที่พื้น ทั้งนี้นกที่ตายทั้งหมดจะถูกนำไปตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวน